โอ้แม่น้องสาวเอ๋
ใครเนี่ยแม่
ย
ใครนัดไว้หรือเปล่าเนี่ยมาดักหน้าฉันแล้วเนี่ย
สวยเหลือเกินแม่คุณ
อุ้ย
หุ่นนี่กระทัดรัดแม่
ถูกใจไหมพี่
ถูกใจเลยอีเนี่ยปั้มพระเอกมาเยอะแล้วมันต้องมาเจอคนอย่างกูนี่
แม่ ทำดีๆนะเดี๋ยวปั๊บกลับแล้วจะซวยนะ
โทษ ชอบจ้ะมีผัวหรือยังจ๊ะ
ไม่มีพูดอะไรก็ไม่รู้
โอ้ สภาพอย่างเงี้ยไม่น่าเหลือเลยถ้าไม่มีเอาอย่างนี้แล้วกันคืนนี้เป็นเมียตัวโกงจ้ะ
ไม่เอาก
โอ้แม่น้องสาวเอ๋
เพื่อนฉันหายไปไหนหมดเนี่ย
ย แม่สาวหน้ามนและจะหนีพี่ไปหนใดพี่มาประสบอภพพักอนึกรักและจะเลวสินะแก้วตาและไม่น่านวลใหญ่พี่อยากไกลชิดสนิทกับเจ้าพี่อยากจะเข้าไปนั่งในใจน้องจะทีพี่ก็ไม่ว่าพี่ขอจับมือหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ตัวพี่เป็นคนขยันอีกทั้งงานกะพี่เอาใจใส่พี่เอาใจใส่สอดส่องและประคับประคองอารักใครอากาศหนาวจะเฝ้ากอดนอนอากาศร้อนและจะนอนผัดให้เวลาตัวน้องจะไปอาบน้ำตัวโกงและจะตามไปถูขี้ไข่เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จเอ้ยเดอดังเดอเดอดังเดอเดอดังเดอเดอเดอดังเดอ
โอ้
เดอดังเดอเดอดังเดอเดอดังเดอเดอเดอดังเดอ
อาบน้ำเสร็จแล้วทำอะไรพี่
เอลสู้สุทธิราชไม่ได้เลย
โอ้ เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จเอ้ย
ทำไม
พี่ก็จะเช็ดตัวให้และพี่คออย่างเดียวน้องรักอย่าให้พี่ซักกางเกงในโยเพราะพี่นั้นมีของขลังพ่อแม่แล้วก็สั่งสอนไว้และพ่อแม่สั่งสอนละก่อนท่านราชเสียในเรื่องลูกเรื่องเมียแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่พี่เป็นสามีให้นอนข้างขวาน้องเป็นภรรยาให้นอนข้างซ้ายพี่จะจับพี่จะตอนพี่จะจับพี่จะตอนอยู่ในห้องแล้วก็ไม่เป็นไร
ทะลึ่ง เดี๋ยว
ที่สำคัญอีตอนเข้ามุงเอ่ย
เข้ามุ้งแล้วทำไม
น้องอย่าได้นุ่งกางเกงในออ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  แล้วออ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 อ มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีแล้วมันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีแล้วจะลองดูทีแล้วมันจะเป็นยังไงอ๋ออ๋อแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าผากก็โหนกแม่อกก็นูนหน้าผากก็โหนกแล้วแม่อกก็นูนอยากถามแม่คุณแล้วมาเป็นลูกใคร
มันจ้องจับตลอดเลย ถอยไปนะ ใครหาตะลุงมาดูเนี่ย
ถือว่าคืนนี้คุ้มดูลิเกมีตะลุงแถมด้วย
หากุ้งก็แถมหนังตะลุงซะเลย หน้าผากะโนกแม่อกกะนูนหน้าผากะโนกแม่อกกะนูนอยากถามแม่คุณแล้วมาเป็นอยู่ใครเอว26ละอก35เอว26ละอก35ไอ้ที่อย่างว่าแล้วแม่ก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่จับนูนจับเนียจับปีจับปนจับนูนจับเนียจับปีจับปนจับล่างจับบนพี่ก็ทนไม่ไหว
โอ้โห
เฮ้ยคนที่นี่เขาไม่ได้พกตังมาตบรางวัลตัวโกงบ้างหรือไงวันเนี้ย
วันนี้วันอะไรวันนี้วันหวยออก
อ๋อ กูก็โดน หากน้องไม่ยอมเป็นเมียเอ้าหากน้องแล้วไม่ยอมเป็นเมียระนาช่วยเชียร์ฉันจะปั้มเธอไป คนอย่างมึงต้องเจอคนอย่างกูนี่อีหาปั้มพระเอกมาเยอะเดี๋ยวกูจัดการเอง
จัดการเลยพี่ ฉันดูต้นทางให้